วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องเชื้อราในกล้วยกันค่ะ คือกล้วยเนี่ยเป็นพืชที่มีเชื้อราในตัวอยู่แล้วนะคะ แต่กว่าเราจะรู้เนี่ยก็ปีที่สองที่สามแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วเราสามารถป้องกันก่อนปลูกได้นะคะ โดยใช้สารในที่แนะนำนะคะหนึ่งเมทาแล็กซิลค่ะ หรือสองคาร์เบนดาซิมนะคะ และอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบริษัทหัวเสือลูกโลกค่ะ คือนำยาสองตัวนี้นะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะค่ะ มาผสมน้ำประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะคะ แล้วก็นำท่อนพันธุ์กล้วยที่เราจะเอาไปปลูกเนี่ยมาแช่ทิ้งไว้ก่อนค่ะ ประมาณ ห้า นาทีนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำลงไปปลูกได้ตามปกติเลยค่ะ จะสามารถหยุดยั้งเชื้อแล้วก็ยับยั้งโรคตายพรายได้นั่นเองค่ะ และถ้ามันเกิดขึ้นแล้วล่ะเราจะแก้ไขยังไง แนะนำตามนี้นะคะ อย่างแรกเนี่ยรีดใบออกแต่งใบออกให้หมดเลยค่ะ ให้แสงแดดนะคะมันส่องถึงโคนให้ได้นะคะ อย่าให้หน่อมันอยู่ชิดกันมากเกินไปค่ะ ด้วยความที่กล้วยเนี่ยเป็นพืชที่มันอวบน้ำอมน้ำนะคะทำให้มันเกิดความชื้นสูงค่ะ เชื้อรายิ่งจะเกิดขึ้นง่ายค่ะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้แสงแดดมันส่องถึงโคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะนำยาสองตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ คือนาติโวของไบเออร์กับไทครับของหัวเสือลูกโลกค่ะ ฉีดพ่นที่โคนได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะบอกชื่อยาสามัญให้ฟังนะคะ นาติโวเนี่ยเป็นตัวยาไกลฟ็อกซีสโตรบินบวกกับทีบูโคนาโซนนะคะ ส่วนไทครับเนี่ยเป็นตัวยาไดฟีโคนาโซนบวกโพรพิโคนาโซนค่ะ ยังไงก็จำชื่อสามัญลองไปหากันดูนะคะ แล้วถ้าโคนเน่าแล้วล่ะ แนะนำให้ใช้ยาตัวนี้นะคะ อันนี้คืออาริเอตของไบเออร์ ชื่อยาสามัญก็คือฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะคะ ผสมน้ำแล้วก็ราดโคนได้เลยค่ะ คือยาตัวนี้นะคะจะรักษาได้ทั้งหมดเลยค่ะ ตั้งแต่โคนไปจนถึงใบลำต้นเลยรักษาได้หมดเลยค่ะ เพราะมันจะไปตามท่อน้ำเลี้ยงนะคะ ยังไงก็ผสมน้ำราดดูค่ะ พยายามรดทุกเจ็ดวันนะคะ สักสองครั้งน่าจะเห็นผลแล้วค่ะ